แม่งเลย
ผมเดินเคลียร์ตอนเนี้ย
เอาเลย
แต่ผมกำลังขึ้นมาชั้นสองของบ้านฉาก บ้านร้างปะวะ
ไม่น่าจะล้างนะ
เออ เออแต่มันมีของมีรถนะเว้ย
ไม่มีเตียงด้วยพี่บนเนี้ย
เพิ่งโดนเลดเหรอ
เพิ่งไม่แน่ใจเพิ่งสร้างหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย ไม่มีระเบิดนะ ผมเดินรอบบ้านเลยตอนเนี้ย เงียบกริบเลย
ธงมันอยู่ไหนอะ เหี้ยสร้างใหญ่จังวะ
พยายาม หาย ใช่ พยายามหาอยู่พี่
ห้องไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันสร้างอย่างงี้ได้ดูวะ
นี่ไงเตียงนี่ไงเตียง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
เออดูดิ
ตู้ไม่ได้ล็อกก๊อกมีก๊อก
มีของปะ
ทิ้งนะครับทิ้ง
มีหมวกเหล็กด้วยเฮียใส่เลยกู มีเงินด้วย
ของเยอะไหม
แฮปเงิน
พี่ตรงนี้เข้าได้อีก
มี work light มี work light มีเตียงไอ้เฮียนอนโล่งโจ้งนี่เลยเหรอ
อะไรวะถ้ามันสร้างอย่างงี้วะ
แต่ ดู PCU ดู PCU ก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยมีเวทีด้วยวะเขาทำเวทีด้วยวะ
Revenger Revenger
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมีเวที
เฮ้ย พี่ผมเจอกล่องเต็มเลย
เออเออ
ไหนวะไอ้เหี้ยบ้านร้างจริงอะ
เฮ้ย อ๋อนี่มันเข้ามาทางนี้เอ้ยพี่ผมเจอรถกระบะอีกคันหนึ่งผมเลยเจอรถกระบะอีกคันหนึ่ง
มันซ่อน มันซ่อนมั้ง ไอ้บอสอยู่ไหนวะเข้าไงวะ
เข้าไปทางไหนอะครับ
เข้าเห็นประตูทางหลังบ้านมันไหม
อ๋อเข้าบ้าน ABC ใช่ไหม
มันจะมีอีกประตูหนึ่งแยกออกมา
มันชื่อ Revenger เจอ BCU ก่อน
ฮัลโหล
เฮ้ยมีแม็กมี แม็ก Barrett ด้วย
เอา เอา
เฮ้ยบ้านมันเหมือนโดนปล้นมาแล้วเลยทำไมของมันดูแบบ
เออ นั่นดิ
แต่มันยังมีรถอยู่นะแต่มันยังมีรถอยู่นะ
ตู้เต็มเลยเว้ย
เนี่ยรถกระบะสีส้มสภาพ100%เนี่ย
เอาไปขายขายอย่างเดียว
ผมว่ามันย้ายเหรอวะทำไมมันไม่มีของเลยอะ
เฮ้ยมีตู้ในบ้านด้วย
เฮ้ย ซ่อม100/100ไอ้เหี้ยได้ละ2,000
มีตู้ในบ้านด้วย
โหเฮียธง เกมไปยังธงอะ
มันไอ้นี่หรือเปล่าพี่เหมือนแบบว่าแอดมินให้มันย้ายมาแบบบ้านไม่แบบไม่ผิดกฎหรือเปล่า
อะถูกกดเหรอ
ไม่รู้ดิในไฮโหลดอะ
ไม่ผิด โอ้โหมันสร้างโคตรขยันเลยนะเนี่ย
เลี้ยงเคสโคบบาเลตขอ ผมว่ามันสร้างอย่างเดียวยังไม่มีล็อกแน่เลย
บ้าเหรอสร้างขนาดนี้
น่าจะสร้างอย่างเดียว
เนี่ยพี่ตู้มันไม่มีล็อกสักตู้เลยนะ รถยังไม่มีล็อกเลย
นี่ไงเตียนน้ำกินน้ำ
โอ้โหเตียงเย็ดเข้เตียงเต็มเลย
แห้งไปบ้านอื่นต่อปะ
ตรงไหนวะบอส
พี่เตียง
ใครมี
ข้างบนอ่ะ
บานเลยชั้นสองชั้นสอง
มี PCU มันปะ
เออผมพยายามหาอยู่ เฮ้ยกระเป๋านี้ขอ
เออ
สีดำเอ้าแพรเอากระเป๋าสีดำไป
ตอนหน้ากาก
มันชื่อ Revenger ว่ะ ไอ้เหี้ย
เด็ด
มึงดูการเดียนเยอะไปเปล่าไอ้เหี้ย
เอามีดแทงเตียงทิ้งดิ
ใช่ใช่
เตียง
สักพักพวกเกิด
อามแทงเลย
สักพักพวกเกิด
ไอ้มีปืน ไอ้เหี้ยปืนร้อยด้วย
แทงใหม่อามแทงตรงกลาง
คืออะไรพี่
MP5 AK47U
บ้านมันก็สวยดีวะ
อืม
แต่ไม่ปลอดภัย
ไปไหนกันวะ
มันเป็นที่ราบไงตรงนั้นมันสูงกว่า ได้เนี่ยฟิลปะล่ะ
อันนี้รถกระบะไอ้ ขาเข้ามันเป็นรถไอ้นี่
ในนี้มีอะไรปะ
สายไฟทำลวดหนาม อาร์มเทปทำระเบิดเต็มเลยว่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนพี่
ที่ผมอะ
ไม่มันไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ
เฮ้ยแต่
เชี่ยมันมีเวทีด้วยดูดิมันทำเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ประเด็นคือบ้านมันไม่มีกับระเบิดเลยอ่ะ
เออ
น้ำกินน้ำก่อนจะตาย
เฮ้ยนี่ไงกระเป๋าไอ้เหี้ย
เฮ้ยตะเกียงตะเกียง
ทิ้งไอ้สัตว์
ไว้ของกินขนมปัง
ขนมปังเก็บไว้
เลื่อยทูบ็อก
แม่งหน้าดีทอยที่หมายมันไม่ให้ดีทอยนี่แอดมินอะ
ที่ทอยอะไรพี่
เดททอยไอเนี่ย
รถ
ของอะ
รถเหรอ อ๋อ
อย่างงี้ฟาร์มมันบั๊กหรือเปล่าวะมันทำเนี่ย
เอาใช่เหรอ
มันไม่ให้เดททอยของอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ ไปหาที่อื่นเล่นกันดีกว่าถ้างั้นไม่มีอะไรเลยเหงาเลย
เหงาเลยเนี่ยเอารถไปขายเลยเนี่ย2,000เนี่ย
ไอ้กล่องน็อตกล่องตะปูอ่ะ
เอาพวกปืนพวกอะไรไปรถเราเยอะแล้ว
ขับไป
ขายหมดเลย
จริง มึงขยันจังวะ
ไปบ้านดีสี่ไหมล่ะ
ไปดิไปเล่นที่บ้านดีสี่ดีกว่า ไปแย่หน่อยไปดูชื่อหน่อยว่าบ้านใคร
ไปไหมไป
พี่
ไป
มอไซค์อยู่B2นะพี่ตรงหางปลา
ตรงไหนนะนำเลยนำสาม
ตรงหางปลาตามพี่
เอาเราไปเอา chopper เราก่อน
ไป
พี่มีคิวผิดที่บ้านอ่ะ
ไหนรถวะทำไม
ฮะ
เฮ้ย
ไม่เห็นไอ้นี่วะไม่เห็น
ฮะ
อยากไปที่บ้านเหรอ
แถบคิวขึ้นแถบคิวขึ้น
เฮ้ยมิดเฮ้ยไปแถบคิว
เฮ้ยเฮ้ยที่บ้านแถบคิวขึ้น
เฮ้ยเอ้ยไอ้ทันกลับบ้านก่อนทัน
ไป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 
คิวขึ้นพี่
ครับเร็ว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 
ไปกลับเลยเหรอมันมีฟาวอยู่ไม่ใช่เหรอบ้านเราอะ
น้ำขึ้น
มีฟาวอยู่พี่ต้องระเบิดหัวไปกันพี่
ไม่แต่แล้วมันแถบคิวขึ้นเยอะไหมล่ะ
สองคนปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
เฮ้ยขึ้นปะ
ผมตุ้ยไม่ได้วางเลยพี่ของผมไม่ได้วางเลย
บอสก็ขึ้นเหรอ ไม่ของบอสขึ้นเปล่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันโดนอะไรไม่รู้อะตะกี้มันขึ้นแจ้งมา
ก็เล่นใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราผมขี่กับอาร์มไปดูก่อนก็ได้ save ไว้ก่อน
ถุงมือยางใส่กล่องให้พี่เลยเจน
อันนี้เราจะ
เดี๋ยวงั้นใคร ขับรถกระบะนี่พี่ขับไปก่อนนะกับเพื่อนตุ้ยนะ
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่ขับไปดูให้ก่อนพี่ขับไปกันให้ก่อนนะ
โอเคพี่
เอาไงต่อเรา
แล้ว
เรากลับไปกันบ้านก่อนไหมว่ายังไง
รถเอาไปเก็บบ้านก่อน กลับไปบ้านก่อนก็ได้พี่บี
กลับไปบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยออกไปนู่นอ่ะ
ใช่
รถคันดำเมื่อกี้ปะวะไอ้เหี้ย
มันรู้ว่าเป็นเราอ่ะไม่น่าจะรู้มั้งพี่ว่าเป็นเรามาเลย
เออ
เฮ้ยทัน
เอ้าไอ้บอสกูตายโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอเวรแล้วชิบหาย พี่
อะไรอ่ะ
มีคนมาบ้านยิงให้ทันตาย
โอเค
โอเค
กลับไป
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับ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 เลยเจนกลับเลย
เออ
ทานโดนอะไรยิง
เวรแล้ว ปืนกลพี่
โดนปืนกลครับปืนหนัก
โอ้โหหลายตัวพี่
เอ้ยเฮ้ยชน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 ระวัง
หลายตัวเลยหลายตัวเลย
ตรงไหนตรงไหน
อยู่
เฮ้ย
อามระวัง
หน้าบ้านพี่
หลายตัวหลายตัวพี่แล้ว
ตรงรถเราอยู่ตรงรถเรา
อุ้ยหลายตัวเลยหลายตัวเลย
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
โอ้หลายตัวเลยพี่ เฮ้ยไอ้ทัน
ครับครับเรา
แล้วรถ
ว่า
เดี๋ยวเจนจอดนอก
ไม่ได้ล็อกด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านเลยทำกล่องเดี๋ยวทำเตียงนอกบ้านเลย
เสียง
ปลอดภัยพี่ไม่มี
ตอนนี้
รถ
ใครมา
ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ลานโล่ง
หนักๆรถเจนใช่ปะ
ใช่พี่
ทันกูว่าเดี๋ยวกูหาบ้านมันดีกว่า
เฮ้ย มีทานบ้าวิ่งอยู่ข้างนอกอ่ะตัวหนึ่ง
ผ
ไม่
มชุดส้มเอ้ยไอ้นี่กระเป๋าส้ม
ทานใช่ปะ
ผมอยู่ข้างในพี่
บอสครับบอสบอสกระเป๋าส้ม
ไม่รถใครตอนนี้อยู่ในพุ่มหน้าบ้านข้างนอก
อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่หมวก
ไม่มีนะพี่ไม่มีนะ
เลยยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลย
ผมอยู่ในบ้านนะ
เอาไอ้เชี่ยแล้วกูเข้าบ้านไงทัน
ไอ้บอสเข้าไม่ได้ ปิดไปก่อนมึงเล่นข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงงั้นมึงเอาของกูไปเก็บที
อ่ะเดี๋ยวฟังพังฟาวเดชั่นแป๊บ
ยิงยิงยิงเลยพี่ยิงเลยมันใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดเต็มใส่หมวกอยู่ตรงหินตรงหิน
มันไม่เห็นป้อมใช่ไหม
โอ้โห ตายแล้ว พี่
ป้อมขอตำแหน่งมันหน่อย
ไอ้ทัน ทันทุบอันนั้นออกให้หน่อย
ใช่ อะไรไอ้บอสมึงเอาอะไรเนี่ย
ทุบฟ้าว
โอ้โห
สองสามตัวเลย
โอเค ผมอยู่หลังป้อมนะ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
กำลังมันเห็นตำแหน่งป้อมแล้วใช่ไหม
ตายสองแล้ว
ตายสองนะเหลือกี่ตัว
อะ
ตายสอง
อ๋อพี่ยิงตายไปเหรอ
เดี๋ยวกูออกไปเล่นข้างนอก
ตายเราตาย
มันวิ่งไปทางเอ้ยมันขับรถไปทางไอ้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันบ้านมันอยู่โซนนั้นแน่เลย มันขับเอะอะอะไรแม่งก็ขับไปแต่ทางนั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมวิ่งหาแม่ง
ชื่ออะไรบ้างอ่ะป้อม
ไม่มันไม่ขึ้นชื่อแล้วครับตอนเนี้ยมันยิงแค่
เดี๋ยวเอ้ยซอมบี้สัตว์
ใช่ไม่ขึ้นชื่อแล้วครับตอนนี้
บั๊กเหรอ
ไม่บั๊กพี่มันน่าจะแก้ ยิงแล้วไม่เห็นชื่อ
เอา
ยิงแล้วไม่ขึ้นชื่อเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนนี้มันไม่ขึ้นชื่อแล้ว
fame point ก็ไม่ขึ้นนะ แบบ มันไม่บอกอะว่าเราได้กี่ fame point อะเราต้องไปคำนวณเอาเองใน fame point ของเรา
ไอ้เหี้ยหมีก็มีไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อุ๊ยโอ้โฮโดนหนามเหี้ยตกใจ
วิ่งมาทาง
มันอยู่ระหว่างมันอยู่
TW
ระหว่างไอเนี่ยโบสถ์กับบ้านเราแต่ทางหน้าโบสถ์อะพี่ทางหน้าโบสถ์ที่มันเป็นลานโล่งๆอะนั่นแหละมันจะอยู่แถวๆนั้น
ไอ้หมี
อืม
ระวังหมีนะพี่
ทาง SE มีคนยิงป่ะวะมีป่ะวะเดี๋ยวพี่ อาร์มอยู่ไหนแล้ว
พี่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปเอาชุดสะดอกก่อนดิ
อ่า
พี่วิ่งไปทางนั้นระวังหมีด้วยนะพี่
พี่ตุ้ยผมวิ่งมาทางขึ้นมาทางนำห้าแล้วพี่ผมจะอ้อมเข้าข้างหลัง
ผมเจอตัว
เสียงใครยิงวะน่ะ ผมใครยิงอ่ะ
พี่มินพี่มิน
เสียงใคร
ตายตาย
พี่มินเจอ
ยิงเสียงอ๋อ
ผม
โอเค
มันตายเหรอพี่
พี่มินจริง
มันตายมันจะไม่ขึ้นชื่อนะมิน
ตายปะ
เออไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมไปละ
ฮะพี่ตายเหรอ
ไม่มันตายมันตาย
มันตายมันตาย
ผมโดดร่มนะผมโดดร่ม
แล้วตั้นไหนตั้นอยู่ไหนอ่ะ
เจนล็อกรถไว้นะใครมาก็คือ
เฮ้ยเสียงปืน
เสียงยิงปะ
ใช่
ใช่ๆเสียงยิง
มาจากทางโบสถ์อะทางโบสถ์อะ
มันได้ยิงซอมบี้
แถวโบสถ์เหมือนมันวิ่งกลับไปแล้วหรือเปล่าระวังนะที่รถอะ
อ่า
เจนซ่อมเสร็จยังเนี่ย
อาร์ม ยังพี่เหลืออีกล้อหนึ่ง อาร์มช่วย cover
ได้พี่เดี๋ยวกันอยู่กันอยู่
มันมีรถตำรวจอีกคันนึงไปเอารถตำรวจหน่อย
ตรงไหนครับ
นั่นแหละรถเราจอดใกล้กันเลยอะ
รถตำรวจที่ธงอ่ะมันจอดอยู่จอดใกล้กับรถมันไปเอามาหน่อย
เฮ้ยมันยิง
บอสเกิดเซกเตอร์เหรอ
ใกล้ๆผม ใกล้ๆผมใกล้ๆผม
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
เอ่อ น้ำหนึ่ง A3 น้ำหนึ่งพี่
เอสามหนึ่งปะ
พี่เห็นชื่อตุ้ยอยู่
ลั่นมาตามมา
พี่เห็นชื่อตุ้ยพี่หามันอยู่
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิงใช่ป่ะ
เออ
พี่ไม่ได้ยิง
ระวังด้วยเด้อมองดีๆอาจจะมีคนอยู่
เฮ้ยพุทไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ย
ตายตัว เจอกูนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแม่งเอาสไนยิงกู มันน่าจะมันกู้ศพกูไปแหละแล้วก็มันก็เอาสไนยิง
ไปแล้วพี่
เสียงรถ
บ๊ายบาย ผม ไปก่อนนะพี่ผมไปไกลๆเลยนะ
ไปเลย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 
ตั้นเขาดูเลือดด้วยนะบางทีไม่ได้ใส่เสื้อหนามันจะหนาว เลือดอาจจะลดได้
แต่วิ่งมันไม่เป็นไรหรอกพี่วิ่ง
อ่าถ้าวิ่งไม่เป็นไร
A3 นำหนึ่งใช่ปะก่อนสาม
เมื่อกี้ไปยิงตุ้ยเหรอ
ไม่มันยิงซอมบี้พี่แต่เสียงปืนใกล้ๆผม
มันน่าจะวิ่งมาดูรถป่ะมันได้ยินเสียงรถ
น่าจะ
ไอ้บอสเต็มตัวนั่นน่ะ
อะไรนะ
เต็มตัวเร็วเลยเดี๋ยว
เต็มตัวเลยวะ
ผมกำลังเลาะเส้นดำไปฮะ
ไม่มึงยังเล่นอยู่ปะน่ะ
เล่นอยู่กูอยู่บนหลังคา
เออ เออมึงเสื้อส้มอยู่บนหลังคา
เออ พี่จะตายสองรอบอีกอะกูยังไม่ได้ยิงเลยสัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยวาร์ปอีก
ยิงเลยเก็บเลยมันไม่มีปืนเล่นแล้ว
ซอมบี้ข้างหน้านะระวัง
ไอ้บอสมึงเล่นสไนอยู่ปะน่ะ
เล่นอยู่ดิมึง
มึงเห็น
มานี่
กูเล่นทำไม
ชื่อกูวะโคบให้กูหน่อย
เห็น
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
โคบ ให้กูเลย
เออเออเออ
ที่ไหนตุ้ย น้ำหนึ่งเหรอ
ตรงผมส้มอ่ะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง เฮ้ยใครยิง
ผมกำลังผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงผมกำลังไป
มันยิงพี่มันยิงพี่
โอเคกำลังไปกำลังไป
บอสโคบกูนะโคบตลอด
กำลังไปกำลังไป มันเจอป้อมใช่ไหม โอ้ยข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
โอ้ยตายตายตายข้างหน้าเต็มเลยสามตัวเลยสามสี่ตัวเลย
เอ้ามันไปนู่นกันหมดแล้วทัน
หน้าเรานะหน้าเรานะตั้น
แล้วเมื่อกี้รถกระบะสีส้มรถใครวะขับอยู่อะ
ตุ้ยหน้าตุ้ยหน้าตุ้ย
กูกำลังวิ่งไปน้ำหนึ่งไอ้บอส
เดี๋ยวกูไปด้วย
ครับผม
กระบะดำ
เดี๋ยวกูไปด้วยเดี๋ยวกูไปด้วย
อ่าได
กระบะดำกระบะดำของเราเหรอวะ
้มา กระบะดำไม่รู้ครับพี่น่าจะของมัน
30% เออ
เมื่อกี้กระบะส้มอะไรไม่รู้เต็มเลย
ข้างหน้ามีซอมบี้
หน้าพี่เต็มเลยหน้าพี่สามตัวสี่ตัวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวละ
ผมอยู่ข้างพี่พี่ป้อม ตะกี้นะ
ทันบ้านเปิดบ้านทัน
หาไม่เจอว่ะ
บ้านบ้านไม่มีฟาวเดชั่นนะพี่
เลือดผมยังไม่ลด
ทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าผมจะขับรถเข้าบ้านได้ปะ
เห็นตัวละข้างล่างข้างล่างเนินละเนินต่ำเนินต่ำ
ได้ได้ครับ แต่ว่าพี่ต้องเปิดประตูเองนะผมไม่ได้อยู่บ้าน
เสียงรถเสียงรถซ้ายมือเสียงรถซ้ายมือ รถยนต์รถกระบะรถกระบะ
รถกระบะส้มของใครวะเมื่อกี้อะ
นับหนึ่ง
มันขับอยู่อะยิงดิ
เฮ้ยมันชนผมมันชนผม มันชนผมมันชนผม
กำลัง
ตายไหม
สัตว์เมื่อกี้กูหนักตอนนี้กู
เฮ้ยมีตัว
ไม่หนักละไอ้เหี้ยถือบาเลตไล่ซัดแม่ง
ตั้นระวัง เสียง Barrett ใครอะ
ผมตาย
เฮ้ยมาจอดรถตั้นหลังซ้ายมือ ทางเอ็นทิศที่เหนือที่เหนือนั่นแหละนั่นแหละทางนั้นแหละหมอบไว้หาที่หมอบไว้มันจอดรถ
ทันอยู่ไหนแล้วมึงอะ
อยู่โหตรงริมทะเลกำลังจะวิ่งขึ้นไปทิศเหนือ
ว้าพี่อะไร
เหี้ยวาร์ปเหี้ยเลย
มีใครอยู่บ้านปะ
ด้านล่าง
พี่อยู่บ้านพี่อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่เลยพี่ผมอะ
พี่เดี๋ยว
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมขับรถ
สวยสวยสวย
สวยสวยตุ้ย
ตายสองแล้วตายสองแล้วเหลืออีกหนึ่งกำลังวิ่งไป
สวย
ตรงรถ
ทางซ้าย
ทิศเหนือทิศเหนือทิศเหนือ
ผมดันละผมดันละ
พี่ป้อมผมจะขับรถเข้าบ้านนะพี่
ทิศเหนือใช่ไหมพี่
ทิศเหนือ
ได้ได้
โอเคโอเครอแป๊บ
อยู่ sector A3 ประมาณนำหนึ่งระหว่างนำหนึ่งกับนำสี่
อ่าน้อง ได้ได้ได้
โอเค
เออแป๊บนึง
ทันกูเห็นชื่อมึงแล้ว
พี่เปิดประตูหน้าบ้านให้ผมด้วยพี่
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
นะอะไรบอสเออ
เห็นชื่อมึงแล้ว
แป๊บนึงนะ
มาทิศเหนือทิศเหนือ วิ่งขึ้นมาทิศเหนือ
เนี่ยเมื่อกี้กูโดนยิงตายแถวนี้ทัน
ตายกี่ตุ้ย
ตายสองพี่ตายสองเหลือ
สวยสวยสวย
โอเคมันน่าจะมูฟไปช่วยเพื่อนมันนะ
อีกตัวหนึ่งที่ไป ทาง ทิศเหนือ
เมื่อกี้ตุ้ยไม่ได้ยิงตัวขับรถใช่ไหม
ไม่ได้ยิงครับ
โอเคโอเคโอเคมันขับรถมันจอดละอยู่ที่เหนือพี่ไม่ได้เข้าไป
กระโดดลงบ้านมันกระโดดลงบ้าน กระโดดร่มลงมา
บ้านเราเหรอ
ฮะบ้านเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยมันเดี๋ยวอย่าระเบิดตายอ่ะ
จัดเลยพี่จัดเลยจัดเลย เฮ้ยกูเหนื่อยมาทำแล้วมึง
เออมา
เฮ้ย
เออพี่มันอยู่ตรงเส้นขาวป่ะ
มันยิงตัวใช่ไหมหรือพี่ชาร์จให้
ใช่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 
หน้าเราหน้าเราตั้น
โอ้ได้ยินเสียงปืนละ
ผมตายผมตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ ยิงยิง ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
ตายแล้วตายแล้วตายมันตายมันตายตัวสไนตายแล้วที่ยิงตัว
ได้
หลัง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 ตั้นตั้นหลัง
ข้างหลังมีพี่
อยู่ในน้ำเหรอพี่หรือว่าตรงไหนไม่ใช่
ตั้นโดนยิงโดนยิงเจ็บเจ็บ
หน้าบ้านมีคนปะเนี่ย
ชิบหายละอ้อมอ้อม
ผมน่าจะตายพี่5%
เดี๋ยวพี่ยิงพี่ยิง
ระเบิดหัวตั้งระเบิดหัวดึงหัวออก ฆ่าตัวตาย
พี่ยิงพี่ยิงให้พี่ยิงให้
เออให้พี่มินยิงให้พี่มินยิง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ผมยิงเก็บไปสอง
ไกลหัวได้เจน
ไอ้เหี้ยหมา
ตัวที่ยิงผมที่ตายมันพี่ยิงตายปะ
ตายแล้วตายแล้วตัวสไนที่ยิงตัวตายแต่มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงรถ
อ่า
เจนใครขับรถอยู่ล่างด้านล่างบ้านเราวะ
ผม มันมีตัวอยู่ตรงนี้มีตัว
ตรงไหน
ชุดขาวแถวเนี้ยแหละ
พี่มินตายยังพี่
พี่ไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ตรงมันอยู่
พี่ผมเกิดใกล้ผมเกิดใกล้
บอสเอาปืนอะไรมา
โอเคโอเคโดดลงมาเลยมากู้ศพไป
เปิดประตูให้หน่อยพี่
ไม่พี่อยู่ข้างนอก
ไม่พี่เปิดประตูให้ผมหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอสใช้ปืนอะไรบอส
SVD กับก๊อฟ
พี่เจอตัว
ยิง
ไหนอยู่ไหน
นี่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นชื่อพี่ว่ะอยู่ไหนกัน
เจอตัวเปล่าใครวะชุดเปล่าอ่ะ
เปล่าชุดเปล่ามัน
นำเส้นดำเหรอพี่นำหนึ่งนำสี่อ่ะ
ไม่ใช่เส้นดำ
ประมาณ
ขวาของเส้นดำขวาของเส้นดำ
ทัน
ตาย
เห็นชื่อพี่มินแล้ว
ตายแล้ว
ตาย
ผมจะขับรถเข้าไปพี่
มึงไปคบให้พี่มินเลยทิศไรบอสบอกทิศกูมาเดี๋ยวกูวิ่งไปเอง
ทิศเหนือ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง ตายสองตายสองตายสอง
เฮ้ยพี่มินอยู่ไหนวะใครกูอยู่ใครเนี่ยนี่อาร์มเหรอ
ตายสองครับมา
ผม
ไปเร็วไปเร็ว
ตายหมดตายหมดเหมือนจะตายหมดนะ เหลือตัวเปล่าตัวหนึ่ง ตายสามตายสามตายสามตายหมดตายหมด
โอเคโอเคโอเคเดอะโกสเห็นเดอะโกสแล้ว มาเคลียร์ศพเลย
แล้วนึงผมขอชาร์จ stamina แป๊บ
ตายหมดตายหมดครับมาเร็วด่วนเลย ผมเจ็บแล้ว เออดันมาดันมาดันมาตรงพี่ด่วนเลย
ได้
โอเคเนี่ย
กู้เลยกู้เลยบอสเก็บปืนหลังหินใหญ่มีด้วยนะ
ไหนพี่มินที่พี่ยิงมันตายอ่ะศพตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงพี่
เอาตรงนั้นใช่ไหม
ลงมาแล้วใช่ไหมเจน
โดนมาพี่
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์
เอาไหนวะ
ไอ้ตรงนี้อุ้ยกระสุนผมเจอละ แม็ก SVD เต็มเลย
พี่ศพผมหาย เอา
เนี่ยเก็บไป
อยู่ไหนพี่
เฮ้ยกระสุน FVD เต็มเลยบอสมาเก็บกระเป๋าใหญ่
ของพี่
เก็บปืนหน่อย 74U อ่ะ
โอเค
ศพพี่เปล่า NVD อ่ะ
เก็บละ
เฮ้ย
ที่ศพพี่
เก็บละเก็บละ
โอเค
อยู่ข้างต้นไม้นะเก็บด้วย
เฮ้ยไอ้บอสเก็บไอ้นั่นไปด้วยเข็มทิศ
ฮัลโหลครับ
เนี่ยกระเป๋าเนี่ย
ช่วยผมหาของผมหน่อยบาเล็ต
FVD เต็มเลย
ตุ้ยประมาณทิศ
ทัน
E 120ตุ้ย
ทัน
มีร้อยโอ้โหเข็มทิศ
ครับว่าไง
กระสุน NVD อ่ะของพี่นะพี่เอามาใช้อยู่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยโดดลงมาตรงโบสถ์2-3 คนเลย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โอเคโอเค
เนี่ยมันเอาของไว้ที่โบสถ์เหรอวะไม่โดน
ไม่ใช่หรอกมันกระโดดลงมา
เฮียแล้วปืน ที่ผมไม่เจอปืนผมตัด
มันลงโบสถ์
เฮ้ย
ใช่ใช่ลงโบสถ์เยอะเลย
พี่ป้อมมีปืนมั้ยน่ะพี่
มี
ตุ้ย
ปืนกูอยู่ไหนวะ
บาเลตที่
เดี๋ยวพี่ไปช่วยหาแป๊บนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่มินตามผมมาใช่ปะ
เดี๋ยวพี่เจ็บอยู่ไปก่อนเลย
ทานกูตามมึงทานกูตามมึง
ได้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  ได้ได้
พี่พันแผลก่อนไม่ไหว
เออพี่ไปช่วยที่บ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปเล่นผมหาเอง
หุ้ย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 ไอ้วิดีใครยิง
หน้าบ้านตัวนึงหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไอ้ชุดส้มชุดส้ม ตายยังป้อม
ต้นไหนพี่
เนี่ย มันจะปักผมมีนมาแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไม่ผม
อะไรพี่ป้อมเสียงหายด้วยพี่
พี่ป้อมเสียงหายพี่ป้อม
มาขับรถมาขับรถ
ป้อมหน่อยพี่ป้อมเหนื่อยพี่ป้อมเหนื่อยพี่ป้อมเหนื่อย
มาขับรถเดี๋ยว
ไต่กูไต่กูเร็วๆต้องลุกต่อยกูแล้วตีตัวเลยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนพี่
ผมมา
เร็วๆนี่นะกู เร็วเร็วเร็วเออไอ้เหี้ยสวย
มาหน่อยมาหน่อย
นอนอยู่นอนอยู่นอน
มันขี่รถมันขี่รถไป ผมก็เพกผมก็เพก
โอ้ยเหี้ยชนกูเอาไอ้สัตว์ชนกูไม่ตายมาดิ
ไปช่วยป้อมไปช่วยป้อมไปช่วยป้อม
ผมไปช่วยผมไปช่วย เฮ้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ตุ้ยโอ้โหใส่ชุดส้มด้วย
ไอ้เหี้ยศพกูหาย
ใครมีผ้าพันแผลบ้าง
อุ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูสลบไอ้สัตว์
เก็บหมดเก็บหมด
นี่นี่
ตายตาย ตาย เฮ้ย
พี่ป้อมโดนกระทืบเว้ย
โดนลุมกระทืบ3ตัวเฮีย
สวยเอ้ยเร็วเร็วอยู่ในนี่อยู่ในนี่พี่มินมันอยู่หลังพวก
เอาเลย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมพันแผลก่อนไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เร็วเร็ว เร็ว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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
ป้อมพี่ป้อม
เฮ้ยหลังไอ้บอสหลัง
ไอ้เหี้ย
ไหน
เจอมันปะ พี่ตุ้ยฆ่ามัน
ไอ้ซอมบี้กู
บอสหลังตัวหนึ่งบอส
โอเค
ยิงซอมบี้ให้หน่อยเหี้ยโอ้ยกูตาย
พี่
โอ้ยืนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งยืนดูเฉยเลย
อีกตัวอยู่ไหนเนี่ย
ตายยังไอตัวที่บอสยิงอ่ะบอส
สัตว์เอ้ย
ผมเหนื่อยผมเหนื่อย
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมีแต่สอง
มันอยู่ตรงหินนะบอสหินระหว่างพี่กับบอสอ่ะหินก้อนใหญ่อ่ะ
ไหนไอ้ตัวนั้นที่มันตายแล้วใช่ป่ะพี่ป้อม ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ตายปะสวย โอเค
เฮ้ยมันขับรถไปมันขับรถไปรถ
มันลงอีกแล้ว
เราเปล่า
มันลงอีกตัวนึง
เอ้ยรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่ง
ยิงรถเร็วยิงรถยิงรถ ยิงรถยิงรถ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งหลังพี่ช่วยหน่อย มิน
มา
ที่ผม
เนี่ยโดดรัวเลย
มินที่ผม
เจอเยอะจังวะ
โดดลงรัวเลยพี่
มันโดดลงรัวๆเลยไอ้สัตว์
เออ ใครเพื่อนตัวอ่ะเซเว่นอ่ะ อยู่บ้านไหมเอาบาปืนที่บ้านได้นะ
เข้าบ้านได้พี่ผมอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ในพุ่มข้างหลังพี่
เฮ้ยขับรถมาอีกแล้วมินขับรถมาอีกแล้ว
ขับรถมาอีกแล้วขับรถมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโดดลงรัวๆ
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เหี้ยกูนึกว่ายิงนี่ไอ้เหี้ย
แล้วบ้านเรามีระเบิดตรงไหนบ้างผมก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งตรงหลังอย่าวิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงยับจังวะ
ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว
มานี่มานี่
เฮ้ยขับมาอีกแล้ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
รถขับชนไอ้เหี้ย
วิ่งให้วิ่งไปทาง
เหี้ยกวนตีนจังวะไอ้สัตว์
เหี้ยเราเหี้ยอะไรวะ
มาพี่มาพี่มา
ยางมันแตกยางมันแตกยางมันแตก
หลังหินพี่หลังหินเร็ว
เอาปืนไปเล่นเอา
พี่ตุ้ยฆ่ามันได้ยังไงในพุ่มอ่ะเอ้ยระเบิดไปดิใครมีระเบิดอ่ะ
ขับมาอีกแล้วขับมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันลงรถมันลงรถวิ่งลงรถวิ่ง
พี่ป้อมอยู่เฉยพี่ป้อมแผล
อันนี้นี่มาปืนมา
ไม่เป็นไร
ผมไป
อ้าวใครโดนชนนะ ไอ้ตุ้ยโดนชนเนี่ยสัตว์
ยาพี่กินยากินยา
มันเอาปืนแล้วโอ้โห
ตุ้ยโดนชน
มันเอาปืนผมไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
ต่อไปด้วย
ตายยังตายยัง
ใส่แม็ก
ผมจะตายพี่เร็ว
ไหนวะไม่เห็นตัว
ในพุ่ม
แม็กกาซีนเอาไป
โอ้ยซ้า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 ย
เฮียแม็กหมดโอ้ยเอ้ย
ตาย
พี่ยิงผมหน่อยไอ้บอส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 ยิงกูบอส บอสยิงกูบอสยิงกู
อยู่เฉยอยู่
ในตัวมันวะ ตายยังตายยัง
โอ้โหแล้ว
เฮ้ยมันเอา Barrett จริงเหรอ มันเอา Barrett จริงเหรอ
เปล่าอันนี้ผมยิงทัน
อ๋อ มันจะไม่ตายเหรอวะ
ผมมองไม่เห็นตัวมัน
ตกกูอยู่ไหนวะน่ะ
โดดลงเป็นยูริเลย
เออเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เอาเพจคุยอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย
เฮียผมยิงมันเจ็บแต่แม่งไม่ตายไอ้เหี้ย
พี่มันขับรถไป
ไหนวะ
ขับรถ
ไอ้เหี้ยรถตำรวจกู
รถตำรวจ
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยของเต็มเลยในรถไอ้เหี้ยเอ้ย
มันลงอีกแล้วมันลงอีกแล้วมันลงอีกแล้วมีคนลงอีกแล้ว
การบ้านว่าจะการบ้านหรือว่าจะอยู่นี่
ไอ้เหี้ยปืนผมหายหมดเลยอ่ะโอ้โห
ตั้นจากการบ้านหรือว่าตั้นจะไปเล่น
ไอ้ ใครวะเนี่ย
ไหนตรงพุ่มตายยังไอ้ตัวที่ชนไอ้ตุ้ยตายยังวะ
บอสพี่ฝากปืนหน่อย
โอเค
มันหยิบปืนมันหยิบปืนผมไปเล่นด้วย
เอา Barrett
ป่วยเอ้ย Barrett กู
มันขับรถกระบะไปแล้ว เอ้ยมันขับรถไอ้นี่ไปแล้วไอ้รถตำรวจ
เฮียเรา
โดมาแต่ที่เสียโอ้โหเสียของไม่คุ้มเลยว่ะเฮียบาลง Barrett หายหมดเลย เว้ย
เอ้า
ร้อนเลย
แล้ว Barrett ไปไหนอะตุ้ยมันก็ต้องเห็นดิถ้ามันตายอะ
ไม่ที่ผมโดนยิงตายไงพี่ผมไม่มีปืนเล่นเลย
อ๋อ
มีอยู่2-3 นัดเอง
ตั้นการบ้านเหรอตั้น ฮัลโหล
ได้พี่ออกไปเล่นเลยก็ได้
เดี๋ยวผม ดูหน้าบ้านด้วยนะเดี๋ยวผมไป cover
ที่กระสุนหมด
นี่ไง AKU เนี่ย AKU 2กระบอกเอ๊ะทำไมกูเจอ AKU 2กระบอกตลอดเลยวะไม่มีแม็กด้วย
ไอ้บอสกู้ mark ให้หน่อย mark ตรง
เฮ้ยเสียงรถมันขับมาอีกแล้ว
เฮียปืนยิงไม่ออก
ขับมา
มันขับมาอีกแล้วมันขับชนในป้อม
ไอ้เฮียทำไมปืนยิงไม่ออกวะไอ้สัตว์ เอ้า
พี่อยู่เฉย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 
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้เฮีย
กำลังช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ไปมา
เฮ้ยยิงเลยนี่ยิงนี่หน่อยนี่
ปืนยิงไม่ออก
นี่ยิงหน่อย
ปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออก
ไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออกเป็นควยอะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออก
ไอ้เหี้ยปืนเป็นควยอะไรวะไอ้สัตว์ ยิงหน่อยนี่ ไฟไหม้ไฟไหม้ไอ้เหี้ยรถไฟไหม้
ระเบิดแน่
ลงรถยิง
ไปด้วยเลย
อะไรพี่ตุ้ยพี่
ทันปืนทันกระสุนหมดเหรอ
ใช่ปืนผมกระสุนหมด
แล้วทำไมพี่เช็คกระสุนมีอยู่30/30วะ
บัก
มันบักพี่มันบัก
โอ้โหไอ้ควยกูก็ว่ายิงไม่ออกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยผมก็ยิงไม่ออกเมื่อกี้ผมยิงอยู่ยิงไม่
แล้วมันกระสุนมัน30/30เว้ยเหี้ย
ถ้าพี่ถอดแม็กวางพื้นอ่ะมันจะไม่มีกระสุนพี่
โอ้ยเย็ดกูก็ยิงไอ้เหี้ยว่าทำไมไม่ตาย
ใครขับรถมา
มันนั่นแหละ
อ้าวรถระเบิด
รถระเบิดแล้ว
ระเบิด
รถใครระเบิดรถใคร
เดี๋ยวเกิดอีกรอบนึงผมจะไปนั่น
อันนี้
ผมจะไปเอาระเบิด ในบ้าน อะไรนะ
ชื่อย่อมันพี่มันเป็นชื่อย่อมัน
อ๋อ
เฮ้ยอีกตัวนึงตุ้ยนี่นะพี่ตัวนึงนี่
ยังมาอีกเหรอวะ
นี่ ไอ้เหี้ย
วะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงตามหลังตู้อยู่ตามหลังตู้อยู่ตามหลังตู้อยู่
มาตุ้ยวิ่งมาทางนี้
ตามหลังตู้อยู่ตามหลังตู้อยู่เฮ้ยตายไงตุ้ย
มาเด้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 
เออต่อยดูมันต่อยกันดิไม่ต้องยิง
ต่อยกันเลยเอ้ยต่อยกันหน่อยดิ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ต่อยกันไอ้เหี้ยเอามาต่อยกัน
คนไทยเหรอ
ใส่เดียวเปล่าใส่เดียวเปล่า
ยิงไหมพี่ยิงขามันเด้ยิงขามันเด้ยิงขามันยิงขามัน
ยิงขายกับเพจ
เออ คุยแล้วปาดฮะ เฮ้ยอย่าไปต่อยมันอย่าไปต่อยมันอุ้ย เอา
อุ้ย
คุยอะไรเอา อย่าปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเตะเออประมาณ
ยิงไม่ออก
คุยละ
ผมขอมวยผมขอไอ้เหี้ยเนี่ย
ปล่อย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 อย่าไปต่อยมัน
ทำไมอ่ะพี่
นี่ให้ควยมันไง ควยสัตว์เอาดิเอา
เหี้ย
เออ
เฮ้ยพี่ผมโดนต่อยหลับพี่ผมโดนต่อยหลับฮัลโหล
บอสอยู่ไหน
เนี่ยกูโดนต่อยหลับเฮ้ยเหี้ยแม่งเอาปืนกูไอ้สัส ปืนกูไม่มีลูกไอ้ควาย
โคตรเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงขาให้เจ็บ ไอ้เหี้ยกูเสียดายปืนกูไอ้เหี้ยกูยิงเขาตายแต่ไม่ได้คุ้มเลยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เจนเจนหน้าเจน
เฮ้ยเฮียเตะกู กูนอนอยู่เฮ้ยโอ้โหพี่กะจะทอนมันหน่อย
มันไส้ไอ้เหี้ยพูดมากไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรวะเนี่ย
fame point มันเยอะหรือไงวะเนี่ยมาเดินมาแจก
กระบะส้มผมนี่หว่าไอ้เหี้ยหวย
ชื่ออะไรวะอ๋อไอ้สต็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้ทาน
เอาสต็อกเกอร์แสดงว่าตี้ คนไทยเหรอ
กระบะ
มาอีกแล้วเหรอ
กระบะส้ม
สต็อกเกอร์สต็อกเกอร์
เอากระบะส้มไปปะเอาไปเก็บปะ
เอาไปเก็บเถอะไอ้เหี้ยรถเดี๋ยวระเบิดอีกเดี๋ยวไม่ได้ขาย
ปะกลับเข้าบ้านกันดีกว่าปะ
อ๋อกระบะเงินเรา